เจ๊ช่วยหนูด้วยอ่ะ คือหนูตกงานแล้วอ่ะคริปโตก็ร่วงหนักไอพี่พัดอ่ะมันมีแฟนแล้วอ่ะ
หยุด แกเชื่อเรื่องดวงปะ
เจ๊ไม่เคยดูดวงไม่ใช่หรอ
ไปให้เหนือสุดเลยละกัน
ที่จองห้องพักไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณพิมพ์เดินทางมาเหนื่อย
ไม่เป็นไรค่ะ เรียกพิมพ์เฉยๆก็ได้ค่ะ
เราต้านะคะ
ค่ะ
ที่เนี่ยก็คือร้านอาหารถ้าพิมพ์เฉยๆอะ
พิมพ์ค่ะ พิมพ์
อ๋อ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาลีมูซีนในหมู่บ้านมารับไปเที่ยว
จริงเหรอ ไหนอะ
นี่ไง คันเนี้ย
ก่องไม้นี่เป็นก่องตี้คนฮักฮื้อเฮาไว้ในวันแต่งงาน มีตั๋วคนเดียวเต้าอั้น
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา
ตี้จะจ่วยฮื้อเฮาหลุดพ้นได้
แต่ว่าพิมก็ไม่รู้นะคะว่าสมัยก่อนเขาไว้ใส่อะไรกัน
ทำไมพี่รู้สึกคุ้นๆกับกล่องใบนี้จังเลย
ตี้สุดท้ายตี้เฮาจ๋ำได้คือ วัดป่าสัก เป็นตี้ตี้เฮาได้พบกับคนฮัก
เราไม่อยากแข่งกับใครแล้ว เราก็เลยกลับบ้าน อย่างน้อยที่บ้านอ่ะ ก็มีคนที่เรารัก แล้วก็รักเรานะ
ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะช่วยเราหาจนเจอเลยแหละ
โชคดีจังที่ได้เจอพี่
นี่ได้ละข้าวซอยที่อยากกิน
อ้าวอันนี้มันไม่ใช่ข้าวซอยไม่ใช่หรอ
ข้าวซอยสิ ก็เธออยากกินข้าวซอยนี่